วันที่ 19 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลตำบลน้ำน้อย กำหนดให้มีการประชุมสภาเทศบาลตำบลน้ำน้อย สมัยสามัญ สมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปี พุทธศักราช 2568 โดยมีนายสมชาย จันทนา ประธานสภาเทศบาล กล่าวเปิดการประชุมสภาเทศบาลตำบลน้ำน้อย และนายโชค กิจฉาโณ นายกเทศมนตรีตำบลน้ำน้อย ได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลน้ำน้อย ดังต่อไปนี้ 1. ด้านบริหารจัดการ 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 3. ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเข้มแข็งของชุมชน 4. ด้านส่งเสริมอนุรักษ์ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการศึกษา 5. ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 6. ด้านเศรษฐกิจการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว 7. ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และ 8 ด้านอื่นๆ จัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะที่เป็นอำนาจหน้าที่หรือประโยชน์สุขของประชาชน ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลน้ำน้อยค่ะ